เป็นอันว่าที่ประชุมลงมติผ่านทั้งสามเงื่อนไขเป็นการเห็นชอบในการให้ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา แปดสิบสาม และมาตรา เก้าสิบเอ็ด ออกใช้เป็นรัฐธรรมนูญต่อไป
ภายหลังรัฐสภามีมติเห็นชอบวาระที่สามร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมด้วยคะแนน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อ สามสิบสาม เสียง และงดออกเสียง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เสียง โดยครบตามเงื่อนไขที่มีเสียงของสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม หรือไม่น้อยกว่า แปดสิบสี่ เสียง และเสียงสสพรรคฝ่ายค้านไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบโดยจากนี้ต้องเว้นไว้ สิบห้า วันก่อนนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยต่อไป ทั้งนี้สาระสำคัญคือการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขมาตรา แปดสิบสาม และ เก้าสิบเอ็ด ว่าด้วยระบบเลือกตั้ง โดยใช้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบ แบ่งเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน สี่ร้อย คน และสสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คนอีกครั้งจากเดิมรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว โดยผลจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะต้นเรื่องเสนอแก้ไขครั้งนี้ ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะทำให้ระบบการเมืองไทยกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งเพราะหากพิจารณาประโยชน์พรรคการเมืองเป็นที่ตั้งแล้วก็จะไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เลย ซึ่งเห็นว่าการแก้ไขจะต้องยึดถือหลักการที่ควรจะเป็น โดยจะต้องดูว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนำไปสู่ความเข้มแข็งของพรรคการเมืองในระยะยาวหรือไม่
สิ่งหนึ่งที่ขอเรียนให้ทราบได้ก็คือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเที่ยวนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะใส่พานไปให้กับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง เพราะว่าถ้าดูประโยชน์ของพรรคการเมืองมันก็มีได้มีเสียกันทุกพรรคว่าถ้าแก้แบบนี้พรรคนั้นก็อาจจะได้ ถ้าแก้แบบนี้พรรคนี้ก็อาจจะเสีย เพราะฉะนั้นถ้าเอาประโยชน์พรรคการเมืองเป็นที่ตั้งเนี่ยคงแก้ไม่ได้เลย เพราะมันมีได้มีเสียกันทั้งหมด แต่เราก็ต้องถือหลักการว่าหลักการที่ควรจะเป็นมันควรจะเป็นอย่างไร การแก้รัฐธรรมนูญนำไปสู่ความเข้มแข็งของระบบพรรคการเมืองระยะยาวหรือไม่
อย่างไรก็ตามจากนี้ไปคงต้องจับตาว่าจะมีการเสนอยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่ หากมีรัฐธรรมนูญที่เสนอแก้ไขต้องยืดเวลาการบังคับใช้ออกไปอีกไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน แต่เชื่อว่าจะทันใช้ในการเลือกตั้งทั่วไปสมัยหน้าอย่างแน่นอน เพราะยังมีขั้นตอนการจัดทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขณะที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ หลายฝ่ายมองว่าเป็นการแก้ไขที่จะส่งผลให้พรรคการเมืองขนาดใหญ่ อย่างพรรคพลังประชารัฐ และพรรคเพื่อไทยได้เปรียบ และอาจได้กลับมาจัดตั้งรัฐบาลได้อีกครั้ง ดังนั้นเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาเลือกตั้งทั่วไป ประชาชนจะทราบกันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ ประโยชน์อยู่ที่ฝ่ายใด วาสนาตระเกตรายงาน